เอส หนึ่งห้า มีปัญหาเนาะเยี่ยมใส่
ฮะ
เอา
อะ
ยิ้มดีใจไงใบด
ใส่มีปัญหานะจ๊ะนั่นเนาะ
ใบดำนะครับใบดำ
วันนี้พอใจแห้งแห้ง หน้าตาวันนี้กับเมื่อวานต่างกันมากเลย
นี่ค่ะพี่น้อง
บานุอาบน้ำแล้วนะครับอาบน้ำแล้ว
มันได้นอนเต็มที่ไงมือคืนนี่
อาบน้ำแล้ว
เมื่อวานนี่บ่ได้นอน
จ่ายบัญชีเดิมใช่ไหมคะ
เมื่อวานไม่ได้นอนเลยวันนี้
อ๋อ
นอนประมาณสองสามชั่วโมงไปครับ
อยากให้ได้บัญชีใหม่นะคะเดี๋ยวน้องก็ส่งให้
แห้งอีกว่าได้กินข้าว
แห้งเลย
ำอ่าถามแอดมินได้เลย
บ่ได้
อย่าเพิ่งโอนมาก่อนนะคะให้น้องเขาตอบกันว่าโอเคสินค้ามีนะคะค่อยโอนนะคะ
บัญชี ใช่ใช่เพราะว่ามีน้อย
ทุกคนนะคะอย่าเพิ่งโอนนะคะบางคน เอฟ ซี ที่เคยสั่งของป้ามีบัญชีเก่าโอนมาก่อนอ่าแต่ไปกังวลนะคะอย่าเพิ่งโอนนะคะให้น้องตอบว่าโอเคสินค้ายังมีอยู่นะคะค่อยโอนนะคะจ้า ชิดชิดคือบอเหตุงานเอ้า ไปใส่แอซิดบอคาน้ำมันรถไปเหมือนว่ามีคาน้ำมันรถ
แอชิดไปช่วยลุ้นบ่าวหนูไงเหนื่อย
แอดชิดซักผ้าอยู่จ้า
อืม
ทุกคนลายนี้ก็งามงามพี่น้อง สีสันนิดๆนะจ๊ะโอนแล้วต้าแต่ยังไม่มีใครอ่านเลยโอนเลยบอกวันนี้นะจะเฝ้า ผู้ใดนะเมื่อกี้ว่าโอนแล้วนะพี่น้องเลยไปตรวจเพิ่นซะก่อน สิริพรนะคะคุณสิริพร
โอนโอนเบอร์ไหน
โอนเบอร์ไหนคะไลน์นะคะคุณสิริพรนะคะ เอ
ให้ให้เขาแจ้งไปในแอปป้าแตนแปดเก้าเลย
อ ทุกคนถ้าทุกคนมีบัญชีเดิมอย่าเพิ่งโอนนะคะให้เขาตอบไลน์ก่อนนะคะ
อืม
นะจะได้ชัวร์นะ โอเคค่ะทุกคนต่อมาค่ะลายนี้นะคะ ลายนี้ เอส หนึ่งห้า ค่ะ เอส หนึ่งห้า
S หนึ่งห้า
เอส หนึ่งห้า นะจ๊ะมีอะไรลายบาทหัวใจ
นี่
ลายบาทหัวใจเออ นะคะนี่
เปิดเปิดตรง
เปิดเปิดข้างในได้ไหมฮะ
เปิด
เอ้ยดูลายข้างในก็มี
โอ้โห ย
ดู
นะ
อ้าปากรับเงินรับทองรับเสร็จแล้วปิดตับนะคะพี่น้องวิลายมันคือต่อกันพอดีเลยน่ะ
ดู นี่
ใช่
เราทำกระเป๋าไม่ฝากระเป๋าปั๊บ เนี่ยปิดลงมาแล้วลายมันยังอยู่เหมือนเดิมนะคะยัดลายเหมือนกับต่อกันเหมือนเดิมเลยนะ
อืม
นี่สวยนะคะเนี่ย
นะครับลายสวย
นี่ค่ะ ใครกลัวไม่ทานโทรเลยนะคะใครกลัวไม่ทานโทรเลยค่ะโทรเลยศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ใครกลัวไม่ทานโทรเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้โหนะคะ แป๊บเลยนะคะนี่แป๊บเลยนะ ฮะ
โอ้ย
โอ้โห
เอามาให้ป้าเหรอคะโอ
โอ้โห
โอ้
เอฟ ซี จากปากน้ำมากล้วยมาให้ค่ะมาค่ะ
โอ้ขอบคุณ
เอาไว้ไหนป้า
วันนี้นะคะเราจะรับรับก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี จากปากน้ำค่ะ
โอ้ย
เอากล้วยมาให้เราเอากล้วยจะขายกระเป๋าแบบกล้วยกล้วยนะคะนี่
นี่ ดูแขนเมย์
เรื่องกล้วยกล้ว
ค่ะโอ้โห หวีบักไงบักโตพี่น้องเอ้ย
ย
โอ้ย
โอเคค่ะทุกคน
กล้วยใหญ่มาก
นี่ใหญ่มาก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 
ใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
กินด้วยกันนะ
อ่ะพักยกค่ะ วางกล้วยก่อนนะคะ
สวัสดีแปดสิบท่านนะครับมาช่วยป้าแตนอุดหนุนป้าแตนหน่อยนะครับ
เอฟ ซี โอ้ใส่นะคะเมื่อกี้นี่ค่ะ
เอส หนึ่งห้า
มีใครรับหรือยังครับ
เอส หนึ่งห้า เอส หนึ่งห้า โทรจองเร็วกว่าไหมนะคะนะโทรจองได้นะคะ เรามีคนรับโทรศัพท์เรียบร้อยนะคะโทรจองได้เลยนะคะนี่จะไวกว่านะอ่านะ โทรได้โทรทั้งโทรทั้งไลน์ก็ได้นะคะ อ่านคนไหนเจอคนไหนคนนั้นได้ก่อนนะคะ เอส หนึ่งห้า ค่ะแชะแชะแชะเลยนะคะแคปเลยจ้า ป้าอ่านไม่ค่อยทันเท่าไหร่เยอะเหมือนกันนะคะ อ่านะคะกระเป๋าเป้วันนี้นะคะกำลังไหลออกไหลออกไหลออกนะคะตอนนี้เงินก็ไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้า วันนี้นะคะ เอฟ ซี กระเป๋ามีทุกใบขายให้หมดค่ะขายให้หมด เอส หนึ่งห้า อยู่ตรงนี้นี่ที่ที่ไลฟ์สดได้นะคะ เอส หนึ่งห้า
นี่ไง
นะคะ
เมื่อกี้ไง
ไหนอ๋อ เอส หนึ่งห้า นะคะ เอส หนึ่งห้า ไปแล้วนะคะไวมากไวมาก เอส หนึ่งห้า ไปแล้วค่ะ อ่ะ เอสหนึ่งห้า
เอสหนึ่งห้าไปแล้วนะครับ
ชัวร์ไหม
โอ้โห ขายออกทันที
ไวมาก
แพ็
เลยไว
เลย
ครอ
มากครับ
แพ็ครอโอนแปะชื่อให้เรียบร้อยก่อน
นี่แหละครับใครช้านะเสียเสียสิทธิ์นะครับ
ไหนไหนเอามันมีสองอันอยู่ อ่ะอ่ะไม่เอาเอามาใช้ก่อนเลยทั้งนั้นอ่ะ นั่นแหละอยู่ในกล่อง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 เมเดไม่ได้ทำ เมเดต้องทำอะไรก่อนนะเมเด
ตอนนี้คลังสินค้าของป้าแตนนะครับก็หลาก
อะไรป่ะ
ไม่ทันปิ้นไม่ทันก็มีสองกล่อง
หลายมากเลย
อ๋อเออ
ตอนนี้ไม่ทันต้องให้เมเดช่วยสอนวิธีการใช้แล้วน่ะ
เออ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องลงแอปแป๊บนึง
ต้องลงแอปก่อน
อืม
พิมพ์สองเครื่องไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ทันตัวนี้ตัวนี้เครื่องปริ้นชื่อแล้วไม่ทันนะเขียนไว้ก่อน
ไปต่อครับ
ไปต่อค่ะไปต่อยังอยู่ที่ผ้าคลามนะคะผ้าคลาม บางคนอาจจะไม่ชอบสีผ้าคลามแล้วก็ เป็นสีแบบเปลือกไม้ก็ได้นะคะ เอส หนึ่งหก ค่ะ เอส หนึ่งหก นะจ๊ะ เอส หนึ่งหก จ้า
อ่ะเอส
บอกเออบอกที่คนได้รับโทรหาแอดมินแล้วค่ะบอกให้อ่านเลยก็ยังไม่อ่านค่ะรอคิวก่อนนะคะพี่น้องรอคิวก่อน
หนึ่งหกครับ
ตอนนี้แอดมินหัวหมุนมากนะคะ
ค่ะทุกคน นะคะ ตอนนี้อ่า คนเออแอดมินท้องคนหนึ่งนะคะกำลังหัวหมุนนะคะ
เออแอดแอดมินท้องท้องอ่อนๆอยู่คนหนึ่งนะ
แอดมินท้องอ่อนๆนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะพี่น้อง
ตอนนี้แอดมินเอาคิวชนกันแล้วนะ
อันนี้ ป้าจะมีเหลือกำไรไหมว่างั้น
เหลือเหลือเหลือ
ไม่เป็นไรค่ะเหลือพอซื้อข้าวกินค่ะพี่น้อง ทุกคนก็มีรายได้นะคะเจ็บพิเศษ นี่ลายนี้นะคะ S หนึ่งหก โอ้
เอาไอ้กับกับกับตันมาแล้วอ่ะ
ลุงเอาไข่มาสวนกระแสป้านะ
เดี๋ยวมาแล้วหุ่นเบียดมากเลย
เนี่ยถูกถูกหวยแล้วหนีไปเลยอ่ะเนี่ยถูกหวยแล้วหนีไปเลย
ฮะ กัปตันถูกหวยมา กินไข่วันนี้เชียว กัปตันถูกหวยพี่น้องเอ้ยถูกหวยหายจ้อยเลยตามเขาไม่ได้
นี่ครับไข่ที่เอามา
จ้าบริจ้า
เขาบอกว่าถูกหวยจะไม่นับญาตินะ
ฮะเพราะว่า แถวนี้
อ๋อถูกหวยแล้วญาติเยอะ
แถวแถวเราไม่มีใครมีญาติถูกหวยนะเราไม่ค่อยถูก เราเลยไม่ค่อยมีใครคบเพราะเราไม่ค่อยถูกหวย ป้าจองหนึ่งห้าไม่มีคนอ่านเลยเอาไปก่อนแล้ว
ไม่แสดงว่าจองมาทีหลังไง
โอ้ยน้องพี่น้องเลย นะคะใครทานใครได้ค่ะพี่น้อง อืมนะคะ วันนี้นะคะเป้เรานะคะ
ปังมากครับ
อันนี้เบอร์ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง หกให้กำลังใจ เอฟ ซี ที่เข้ามานะคะ
เอส หนึ่งหกป่ะ S หนึ่งหก
นี่ค่ะ
เอส หนึ่งหกครับ
เอส หนึ่งหก
เอสหนึ่ง หก นะคะ นี่ค่ะ เอส หนึ่ง หก จ้านะคะนะคะ สนใจ add ไลน์ทักไลน์มาเลยแคปชั่นได้เลยนะจ๊ะ
แคปหน้าจอด่วนครับรีบส่ง
เปิดเหมือนเดิมลายสวยเหมือนเดิมนะคะนี่เห็นไหมฝีมือเขาช่างเย็บนี่ ลายนี้สวยข้างในก็สวยนะข้างในก็สวยพอปิดปั๊บลายต่อกันเหมือนเดิมอ่ะคือมองเหมือนกับไม่ได้มีกระเป๋าข้างหน้าแต่มีกระเป๋าข้างหน้านะคะนี่ค่ะ
เอาเบอร์อะไรนะ
นี่นี่ เบอร์อะไรจ๊ะ
ไปซื้อบ่
ศูนย์สองเหรอ
อ๋อ กี้บ่
ใบยัง
ศูนย์ห้า
น่าจะ
ศูนย์สองไปหรือยัง
ศูนย์สองน่าจะไม่เหลือแล้ว
ตอนนี้ศูนย์สามอยู่ข้างป้า
เอาศูนย์สามไหม เพราะว่าศูนย์สองเหมือนศูนย์สามปะ
ศูนย์สองกับศูนย์สามจะคล้ายๆกันใช่ไหม
คล้ายไหมไม่แน่ใจ
ศูนย์สองไปแล้วนะคะ
ไม่ได้ไปแล้ว
รับศูนย์สามไหมเอา
ป้าแตนใบสมัครนักร้องอยู่ไหนเขาไว้ที่ใคร
ไว้ที่ป้าหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องซีหลอกออกมา
ไปสมัครนักร้อง มาสมัครตอนนี้เหรอ
ใครมาสมัครครับลุง
เมเดย์ต่อแป๊บนึงหน่อย
เอ้ยอย่าเมย์ไปรับสมัครก่อน
เออเมย์มารับสมัคร
จ้ะ
โอเคโอเค
อืม
อายุสิบห้า
เมเดย์ไปรับสมัครนักร้องก่อนนะคะป้าก็ต่อนะคะ อ๋อโอเคนะคะศูนย์สองไปแล้ว เอาอันนี้ เอส หนึ่งหก ค่ะ เอส หนึ่งหก นะคะ ป้าสั่งสองใบแถมเสื้อด้วยนะจ๊ะจ้าแถมค่ะแถมค่ะ อ้าว นี่ค่ะสวยมากค่ะสวยมากนะคะทุกคน เอส หนึ่งหก จ้านับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแชะแชะแชะ
เอสหนึ่งหกนะครับ
แคปได้เลยค่ะไปค่ะทุกคน
แคปด่วนนะครับ แคปด่วนใครจะขายนะครับ
เอาเมื่อกี้ใครบอกว่าเอ่อ เอส ศูนย์สอง ใช่ไหมต้องการ เอส ศูนย์สอง แต่ว่าไปแล้วคราวนี้เรามีใบละไม้คล้ายคลึงค่ะ เอส ศูนย์สอง มีละไม้คล้ายคลึงอยู่ประมาณสองใบสามใบ สีเปลือกไม้นะคะ อันนี้ เอส ศูนย์ ศูนย์สาม กับศูนย์สี่นะคะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ น่าจะเบอร์เดียวกันน่าจะลายเดียวกันนะใช่ไหม นี่ค่ะ คล้ายๆกัน อันนี้ เอส ศูนย์สาม นะคะ เอส ศูนย์สาม ค่ะ ใครสนใจ เอส ศูนย์สาม ลายเปลือกไม้นะคะสีเขียวนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่ค่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆเป็นผ้าทอมือนะคะผ้าทอมือ
สวยมาก
ผ้าทอมือค่ะนี่ค่ะ เอส หนึ่งหก เอส หนึ่งหก ด้วยนะคะเมื่อกี้นะคะ ตัวที่ป้าถือนะคะ เอส ศูนย์สาม จอป้าดับพลังงานแบตเตอรี่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอขอค่ะ
สายชาร์จ
ขอ power bank เลยค่ะ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว พี่น้องพี่น้องปิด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 จอมืดแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
น้องโยงขอสายชาร์จให้ป้าแตนหน่อย
อ่าขอ power bank ให้ป้าหน่อยด่วนด้วยค่ะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้
ต้องต้องเอาปลั๊กไฟมาเลยป้าใกล้ๆเลย
โอเคค่ะทุกคน ป้านับเลขค่ะวาสั้นนะโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวรอ power bank แป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยว
อย่านับเร็วป้าบางคนยังไม่ทันแคปแม่
ป้ามาแล้วครับ
ของมันเดือดของมันเดือดจ้า เดี๋ยวให้หน่อยนะ เอาสายขาวไปไหนเนี่ยสายนี้มันค้างเนี่ย
ศูนย์สาม
โอเค ชาร์จแบตเรียบร้อยแจ่มเหมือนเดิมนะคะชาร์จแบตก่อน เออศูนย์สามศูนย์สี่นะคะป้าจะไลฟ์ทีเดียวนะคะศูนย์สามศูนย์สี่นะคะสีเปลือกไม้นะคะสีเปลือกไม้นี่ค่ะ ศูนย์สามกับศูนย์สี่นะคะเหลืออีกสองใบนะคะนี่ค่ะ
ศูนย์สามศูนย์สี่นะครับ
สั่งไม่ทันเลยป้าไม่ทันก่อนเข้าไปก่อนเหรอ
ครับเอาใบใหม่ครับ
โอเคทุกคนแคปนะคะศูนย์สามศูนย์สี่นะคะ
ร้อยห้าสิบบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแคปเลยค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าจ้า แคปจ้าหนึ่งแชะแชะแชะเลย มาที่พีทรูทีนแซดสั่งมาในร้านได้เลยนะคะขอที่อยู่เบอร์โทรนะคะที่อยู่เบอร์โทรและจำนวนกล่องที่สั่งนะคะ ขายทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณคุณลังสียานะครับช่วยบอก
ยกเว้นผัวใครไม่ขาย
<laughs>
สามีพี่น้องสามีปะปะยอค่ะ
ครับ <laughs> ขายไม่ได้ครับขายไม่ได้
ศูนย์สามศูนย์สี่ทักไลน์มาได้นะคะนี่ค่ะ อย่าเพิ่งโอนก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งโอนก่อนนะคะอย่าเพิ่งโอนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอ่อ
ป้าย้ำเขาด้วยเด้ออย่าเพิ่งโอนก่อนโทร
อย่าเพิ่งโอนก่อนนะคะทุกคนเอ่อ โอนก่อนเผื่อของมันหมดนะคะพี่น้องมันมีอย่างละใบ <laughs> นะนะ ถ้าไม่ทันจะมีกระเป๋าเป้รอบรอบวันจันทร์อยู่นะคะหนึ่งร้อยใบอยู่นะใจเย็นๆนะคะอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะคะเดี๋ยวรอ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 ดูค่ะ สามสี่นะคะสามกับสี่สามกับสี่นะคะ เอส สามกับสี่นะคะ